สวัสดีครับ วันนี้มีอุปกรณ์หนึ่งมีปัญหาครับ เป็นพัดลมรุ่นนี้ครับ เป็นของฮาตาริครับ พัดลมรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เป็นแผงวงจรไฟฟ้าควบคุมนะ จะไม่ได้ใช้เป็นปุ่มกด ครับ การทำงานก็จะต้อง จะสามารถสัมผัส หรือว่าใช้รีโมทกดได้ นะ จะเป็นรุ่นนี้นะ รุ่น HT-516R2 ครับ อาการของเขาเนี่ยตอนนี้ ตัวมอเตอร์เขาก็เดินได้นะ แผงวงจรยังทำงาน ได้ควบคุม แต่ว่า บางจังหวะเนี่ยเขาจะ กดให้มันส่ายเนี่ย สวิงเนี่ย มันจะไม่สวิงนะไม่สวิงไม่มีการทำงานมันนิ่งอย่างนั้นนะแต่เสียงเขาก็จะทำงานติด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  ตามที่เราแตะ นะ แต่พอ ระหว่างที่เขาเดินเนี่ยเครื่องเขาเดิน ใบพัดเขาเดินเนี่ยแล้วเราพยายามจะ กดให้มันสวิงไปสวิงมาเนี่ย มันมีกลิ่นเหม็นๆครับเหม็นแบบไม่ไหม้ นะ แล้วพอตั้งไว้หลายๆ หลายๆชั่วโมงนะ แล้วมาเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้พอเปิดจังหวะนั้นเนี่ย มันก็จะมีการสวิงนะ ส่ายไปส่ายมาแต่มันก็ยังมีกลิ่นไม่ไหม้ นะ วันนี้เลยต้องก็พอมีอาการอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยจึงรีบๆปิดเครื่องครับ รีบๆปิดเครื่องแล้วก็ถอดตัวสายไฟออกมา มันคงมีอะไรที่ไม่ปกติแล้วครับปกติจะไม่มีกลิ่นอย่างนั้น นะโอเคครับเดี๋ยวจะมาถอด ออกนะถอดออกแล้วเดี๋ยวจะมาดูข้างใน ว่าข้างใน อะไรมีปัญหาหรือเปล่านะลองจะสังเกตด้วยสายตาเปล่าดูก่อน นะ สังเกตด้วยสายตาเปล่าแล้วก็เอาจมูกดมครับ <laughs> ดูว่าตรงไหนเหม็นนะฮะเหม็นไม่ไหม้น่าจะนั้นแต่ตอนนี้ที่เดาเนี่ยน่าจะเป็น มอเตอร์ส่ายครับมอเตอร์ที่ทำให้ตัวพัดลมเนี่ยมันสวิงไปมา ส่ายไปส่ายมาเนี่ย น่าจะเป็นมอเตอร์ตัวนั้นมีปัญหา นะแต่จริงไหมเดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะถอดออกนะถอดใบตามปกติออกก่อนครับ ถอดใบ นะแล้ว น็อตที่ฝาครอบข้างหน้าจะมีน็อตอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องถอดข้างหลัง ฝาครอบตัวนี้เอาออกแล้วมีน็อตอยู่นะครับ แกะฝาครอบนี้ออกใช้ไขควงนะครับแกะออกแล้วก็ถอดน็อตออกเดี๋ยวก็ จะเอาฝาครอบนี้ออกมาดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวพอ ถอดออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมารับชมกันต่อครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ครับผมโอเคครับ ครับผมมารับชมกันต่อครับ ตอนนี้ก็ จัดการถอดฝาครอบถอดใบอะไรออกหมดแล้วนะ ตอนแรกเนี่ย ก็พยายามใช้จมูกดมเอานะครับใช้ตามอง ขดลวดต่างๆตอนแรกก็มองว่าเอ๊ะขดลวดมีอะไรไหมอะไรเงี้ยครับสีก็ยัง สวยๆดีๆอยู่เลยนะ ขดลวดเท่าที่ดูไม่มีปัญหา นะตอนแรกก็ สงสัยตัวมอเตอร์ส่ายตัวนี้ครับ อะไรว่าเอ๊ะจะมีปัญหาไหมผมก็ดมดูนะดมเช็คดูสายดูอะไร ก็ไม่มีปัญหา นะ จน เมื่อครู่นะ เมื่อครู่ได้ทดลอง เสียบสายไฟเข้าไปแล้วก็เปิดเครื่องดูเนี่ย ปรากฏว่า เดิน ตอนเริ่มเดินเนี่ยมันจะเดินช้าๆนะแล้วก็มัน มอเตอร์ส่ายก็ทำงานนะเครื่องจะส่าย แล้วมันก็มีเสียงนะแป๊ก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 ผมก็เอ๊ะแล้วมีควันขึ้น จุดที่เป็นอยู่ตรงนี้ครับ สายไฟครับ เนี่ยครับ สายไฟตรงนี้เนี่ยเขา เป็นข้อต่อที่ ตรึงสายเอาไว้อะครับนะตรึงสายเอาไว้แล้วทีนี้ เขาอาจจะออกแบบแล้วพื้นที่มัน จำกัดจริงๆนะพื้นที่จำกัดจริงๆปรากฏว่า ไปเบียดเวลา จังหวะที่ พัดลมเขาเดินมานะ พัดลมเขาหมุนมาแล้วก็ จังหวะที่สายไฟตรงนี้มันอยู่นิ่ง นะอยู่นิ่ง จำกัดแล้วก็ต้องโดน ไอ้ตัวที่ตรึงเอาไว้เนี่ยครับปุ๊บพอจับไว้ปุ๊บเนี่ยมีจุดหนึ่งมันจะไป ชนกัน เบียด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 จนเนี่ยเหล็กตอนนี้ก็กินเข้าไปใน เนื้อสายไฟเนี่ยครับ เนี่ยครับขาดแล้ว ตรงนี้เป็นจุดที่เนี่ย แต่ก็ โอเคอะครับเนี่ยเจอง่ายๆจะได้ แต่จะว่าง่ายเนี่ยสายไฟอะไรมันก็จำกัดอยู่ นะไม่ค่อยมีเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรให้แล้วครับ จำกัดเอาไว้แค่นี้ นะ โอเคครับเดี๋ยว จะพยายามนะพยายาม จะไปถึงขั้นว่าไปบัดกรีข้างในเปลี่ยนสายคงไม่ขนาดนั้นนะครับ นะไม่งั้นต้องถอดพัดลมถอดอะไรเยอะ อาจจะใช้วิธี ตัดสายตรงนี้นะตัดสายตรงนี้แล้วพยายาม ต่อซะหน่อยต่อแล้วให้เขามียาวแล้วเผื่อที่เขานิดนึงนะ จะไม่มาเบียดไอ้ตรงนี้ก็ เนี่ยเหล็กมันจะมีคมๆถ้ารูปนี้มันจะคมๆอยู่ หาอะไรมาต้องมารองไว้อะครับ นะ โอเคครับเดี๋ยว จะมาแก้ตรงนี้ครับแก้แล้วก็พอแก้เสร็จเดี๋ยวจะ มารับชมกันต่อครับว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไงนะโอเคครับมาติดตามรับชมกันต่อครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ ทำการบัดกรีสายที่ตัดไปนะ ครับบัดกรีให้เข้าคู่กันให้เข้า แต่ละเส้นเข้าไปแล้วนะครับ การบัดกรีของผมเนี่ยก็จะใช้วิธีว่าเราตัดสายไปใช่ไหม แล้วก็ให้ปอกปลายสายทั้งสองข้างเนี่ยปอกด้านละ ประมาณ 3-4 มิลนะครับ แล้วก็ เอาปลายสายทั้งสองข้างเนี่ยเสียบเข้ามาชนกันค่อยๆนะฮะเสียบกันคาไว้ แล้วก็ใช้บัดกรีเอา นะ บัดกรีให้เขาเข้ากัน ครับ แล้วเดี๋ยว พอได้แล้วเนี่ยผมก็ใช้ ฟิล์มหดเนี่ยครับท่อหด นะ ใช้ท่อหดเลื่อนเข้ามาเลื่อนเข้ามานะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะใช้ปืนร้อนเนี่ยปืนเป่าลมร้อนเนี่ยเป่าให้เขาหด นะครับหรือจะใช้ไฟแช็กก็ได้นะครับสำหรับเอาสะดวกเอาง่ายๆแต่ตอนนี้ ผมมีปืนเป่าลมร้อนอยู่นะ ผมก็จะใช้ปืนเป่าลมร้อนเนี่ยเป่า ครับ เป่าให้ทั่วๆ แล้วก็ พอได้แต่ละเส้น ท่อหดแต่ละเส้นเข้าไปแล้วเนี่ยผมก็จะเอา ไอ้ท่อหดเส้นใหญ่เนี่ยครับมารวมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วมาทดลองไปด้วยกันครับว่าใช้ได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมต่อครับ ครับผม ตอนนี้ก็ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วครับ ตอนนี้ที่หมุนอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าลม เป็นช่วงที่ลมแรงนะฮะ ลมแรงแล้วเนี่ยแล้ว ด้วยความลื่นของตัวมอเตอร์ภายในเขานะ มอเตอร์ภายในของพัดลมฮาตาริรุ่นนี้เนี่ย เขาจะใช้เป็นลูกปืนอยู่ข้างในนะครับ การเป็นลูกปืนเนี่ยความแรงเสียดทานอะไรเขาจะน้อยมาก นะค่อนข้างลื่นเลยแหละครับ ถ้าลูกปืนไม่เสียจริงๆนี้ก็คือ จะไม่มีความฝืดแทบจะไม่ฝืดเลยนะเป็นมีส่วนช่วยที่ทำให้เขาเนี่ย มีประสิทธิภาพที่ว่า ในการถ่ายกำลังเนี่ยได้ดีนะ ครับ ตอนนี้จะลมเยอะก็ มาเข้าเรื่องของเราครับเดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กนะฮะ รุ่นนี้พอ มีไฟเข้านะ มีไฟเสียบปลั๊กมีไฟเข้าเนี่ยในแผงวงจรก็จะมีเสียงอึดขึ้นมาทีหนึ่ง ช่วงนี้จะมีเสียงรบกวน นิดหนึ่งครับเป็นช่วงเลือกตั้งซ่อม <laughs> ของจังหวัดผมเนี่ยเรื่องเขาเลือกตั้งซ่อมกันก็มาออกหาเสียง โอเคครับเดี๋ยว จะเปิดเครื่องแล้วนะเดินเครื่อง โอเคครับเดินติดเครื่องแล้วเป็นจังหวะที่1โอเคครับตอนนี้ กลิ่นเหม็นไม่ไหม้อะไรเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ มีแต่ลมออกมาเดี๋ยวลองออกครับ จะให้เขาสายนะครับเป็นสวิง ขอเปลี่ยนความเร็วนะครับ ถ้าคลิปนี้ อัปโหลดขึ้นไปใน channel แล้ว พรรคนี้เขามาได้ยิน จังหวะที่เขามาหาเสียงอย่างนี้เนี่ยแล้วถ้าเขาได้เนี่ย ขอเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยครับนี่มาหาเสียงให้เขานะ มันเป็นจังหวะบังเอิญจริงครับพอดีเขามาแล้วผมกำลังซ่อมผมกำลัง จะถ่ายคลิปนี้แล้วเขา มาจอดรถเปิดเสียงไว้อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้2แล้วนะ โอเคยังปกติดีอยู่ครับ กลิ่นก็ไม่มีอะไรเหม็นๆครับไปต่อเลยครับ3นะ ยังโอเคอยู่ครับ4ครับ ยังไม่มีกลิ่นเหม็นครับ เอาเบอร์5เลยครับมาแล้วครับเบอร์5 โอเคครับผมไม่มีกลิ่นเหม็นนะตอนนี้ ทุกอย่างปกติดีครับทั้งการส่ายทั้งความเงียบ ทั้งอะไรนะ โอเคนะฮะผม ครับผมก็ตอนนี้ ปิดเครื่องไปแล้วนะครับ แล้วก็เสียงเข้าไปพอดีเลย <laughs> ครับผม ก็ ปิดจ็อบครับเสร็จไปเรื่องหนึ่งครับตอนแรกก็คิดว่า พัดลมตัวนี้เนี่ยน่าจะเสียเยอะอาการหนัก คิดไปว่าปัญหาน่าจะมาจากมอเตอร์สายหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่พอถอดออกมาดูแล้วกลับว่า ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ถามว่าอาการนี้สายไฟอย่างเงี้ย ทำง่ายไหม มันก็ พอทำจริงๆมันก็ไม่ง่ายเนี่ย ยิ่งตัดออกมาเนี่ย สายของเขาเส้นหนึ่งเนี่ย จะมีอยู่ข้างใน5เส้น นะ แล้วแต่ละเส้นคำก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดกำลังดีอะครับ นะทำแล้วก็ ใช้เวลาหน่อยครับแต่ ถ้าทำออกมาได้อย่างนี้เนี่ยก็มันก็ดีไปอย่างครับ เท่ากับว่า ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะครับเสีย แค่เวลาแล้วก็ ไอ้ท่อหดนิดหน่อยนะครับท่อหดเส้นหนึ่งเนี่ยก็25 บาท นะครับท่อ25 บาท ถ้าของผม เส้นเล็กนี้นะเส้นเล็กหน่อยเมื่อครู่ไปซื้อที่ร้านเขาคิดผม25 20ครับ20ขอโทษด้วยครับ เขาคิด20อันเล็กนี้ เป็นเส้นเล็ก นะ ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยประมาณ ผ่านศูนย์กลางนี่น่าจะ6 มิล เขาคิดผมอันนี้25 บาทครับ2เส้นนี้เขา คิดมา45 บาท นะฮะ ส่วนหัวแรงไอตัวตะกั่วผัดกีอะไรนั้นมีอยู่แล้วอันนั้นขออนุญาตไม่คิดนะฮะ ค่าแรงอะไรก็ไม่คิดเพราะว่าเราทำของเราเองนะ มีค่าไฟนิดหน่อยก็คงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้ใช้งานเขาทันทีซ่อมขึ้นมาทันทีนะฮะ โอเคครับ ก็เสร็จไปอีกชิ้นหนึ่งครับวันนี้ ครับผม ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ